รู้แรงเฟสตอนนี้ เอ้าผมไม่ตาย
เอาผมตายคนเดียว
เอ้า มันดูไม่เหมือนระเบิดแล้วเลย
เฮ้ยแฮร์รี่พอต
โอ้
โอ้
เตอร์เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมคุณทำตาล็อกแรกอย่างนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ทำไงอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้ยเสียงมาเลย
โอ้โอ้
เฮ้ยลองล้ออยู่โรงแรมปะเนี่ย
ใช่เปิดห้องเลย
เปิดไม่ติดสักห้องเลยอันนี้ห้ามสูบบุหรี่ฮะ I have to check
I have to check
เอาไปหาเอ้า
นี่ไงคุณ
โอ้โหจ้า
ข่าวการฆาตกรรมใน hotel ผู้ชายและผู้หญิง ตายในห้องของเขา ไม่อ่านแล้วยาวเกินไปบรรทัดเราจะ
เฮ้ยนี่อันนี้คีย์การ์ดปะเอ้านี่กุญแจเนี่ยข้างหลังอะข้างล่างเลยอะ
ไหนมี
นั่นน่ะ
โอ้โห
ใครจะเก็บได้วะ
เก็บไงอ่ะ นี่นะครับ ขอหน่อยครับ
อ๋อได้ละได้ละ
bathroom key ก็ห้องนี้โอ้
โอ้ยห้องน้ำโคตรยาวอะไรเงี้ย
เอามาดิวะมันจะสักแค่ไหนกันวะวิ่งตามมาหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับเริ่มสั่น
อีทันมีโอ้อะไรอ่ะ
หันมีใครอะใครอะเจสซี่ปะเนี่ยเฮ้ยคุณเบสทำไมคุณยืนอย่างนั้น
การ์ดหรือว่า วินิจคุก
<laughs> ไม่ใช่คุณเป็นฆาตกร
เบสมึงเป็น impostor ทำไมตามึงเหลือกไงวะเบส
<laughs> ล็อกแรก
No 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 not me not me
คุณแซ่ผมโหลดผี
ผมได้ยินเสียงใครหายใจไม่รู้เอาละโอ้ยเฮีย
เอ้า น่าตกใจเหมือนกันนะเกมนี้เจ๋งว่ะไปกันเถอะ
โอ้ไม่มีใครตกใจเลยเหรอวะ
เจ๋งว่ะคุณเซฟผมก็ตกใจอยู่แล้วมั้ง
ผมตกใจเงียบ
ทันอยู่ ผมก็ดุ้งของผมเอง
เขียนรูป PNG
ดีแล้วมันไม่แปะกลางหน้าจอนะก็น่าตกใจอยู่ว้าว
เราก็ต้องไปนู่นปะ
เซฟดูรูปดิไปไหนอะ
ๆเนี่ย
ไปไหนอะ
รูปนักโคมากเลยการรูปร่างระหว่างโกคูกับเบจิต้า
ตอนนั้นมีช่องแอร์
มีนานแล้ว
เฮ้ยอะไรอะเอ้า
เออ อะไรอะไร
SCP
เฮ้ย
ฮะใช่เหรอ
ลิฟต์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 
ไม่ใช่อุ้ยเอาลวงเลย
อ๋อโดนดูดโดนดูดเอ้า อะไรอ่ะ
มันเอา ไว้
น้ำ
I'm in the underwater.
เอาไว้
ไม่ชอบอย่างนี้เลย
เย็นเฉียบ แยกกันไหมฮะแยกสองเราสอง เรา
ไม่
No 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 อย่าอย่า
สามเราแยกแยก
ไม่
อย่าอย่า
โน่
เนี่ยบอกแล้วให้แยก
กลัวไม่อะจังหวะนี้หันหลังตั้มขาเดินไปนี่แหละตั้มจังหวะนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ไม่มีไม่มี
ตรงนี้แหละทางแคบ
ไม่มี
เสียงอะไรไม่รู้จังหวะนี้
เสียงคนเคาะกุญแจเปล่าเนี่ยซ้ายขวาไปแยกกัน
ยังไง ซ้ายขวาเฮ้ยตรงนี้ใกล้กว่าคุณ
ขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้ว
ตั้ม โอ้
เอ้าผมไปไม่ได้
ง่ายจัง
เฮ้ยเชี่ยอะไรอะ
เปิดสวิตช์แล้วกูไม่อยากกลับเลยอะนำดิ ก็ขากลับว่ะครอบครัวตลอดเวลาเขาเลยไม่มีปัญหาอะไร
ผม
ก็ตอนกลับเจอปัง
ตั้มอ๋อ
ปังไม่มี
บันไดผมไม่ชอบบันไดคุณเซฟนำเลย
เออดีแล้วที่มัน ไม่ใส่บ่อยเว้ยเพราะใส่บ่อยมันน่ารำคาญ
SCP บันไดแน่เลย
เฮ้ยก็โหลดโหลดอะไรวะ
ไม่ใส่บ่อยมัน เพราะว่าผมรู้ว่ามันโหลดอะไร
โหลดนิวเคลียร์โอ้ยแย่อีกแล้วอ่ะสายซ้ายขวาสายขวาอะไรวะ
แต่ขวาโอ้โหเหมือนไปทางไหน
โอ้ยรูปสวยมากเลยอะ รูปก็สวยเลยฮะ
เหมือนไปทางไหนก็จะโดนโอ้ยโหลดอีกแล้วคุณโอ้ยแหละโหลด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 โหดอันนี้โหลดโหดค้างยาวแล้วเมื่อกี้
ไปตรงนี้ผมไป ตรงนี้ผมไปตรงนี้ เฮียเอ้าอะไรอ่ะเลขใส่เลข
ก็อะไรรหัสโอ้ my god
โอ้ย31อะไรนี่ใช่ปะเนี่ย
อันนี้ในอะไรห้องนะคุณไม่น่าเกลียด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ my god what the โอ้ว้าวว้าวนายนายโอ้โอ้โอ้เป็นพูดเป็นภาษาแล้วกู
ตกใจเหรอ เมื่อกี้ตกใจเหรอ
เออตกใจ
ทางภูมิต้านทานอยู่
เฮ้ยมันเป็นโมเดลโผล่มาเลยเมื่อกี้
ใช่มันไม่ใช่ภาพเว้ย
เออจริงดีว่ะ
หน้าแบบมองแรง I think the code is 7419352เอ้าอยู่ตัวมันก็บอกเอ้า
7413ไม่รู้
7419352
74139
ไม่ไม่7 4 1
มานี่มามานี่มามานี่มา
4
5 3 9 2เอ้า
มานี่มา 4
สี่
1 5 3 9 2ผมว่าเราทำพังเพราะว่าผมกดมั่วไปตอนนั้น
7 4 1 9 3 5 2เอ้า
เฮ้ย
ได้แล้ว
แล้วกูเป็นเป็ดอะทำไงบั๊กฆ่ากูดิกดไม่ได้
กดคลิปกดกระโดด
เป็ดมา
ไม่ได้ เอ้ยมันกระโดดได้แต่มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
<laughs> ย้อนเลย
เฮ้ยช่วยด้วย ว่าผมรู้แล้ว
คืออะไร โอ้ดีคอนเน็กเลยอ่ะ
โอ้เกิดไหนโอ้ผมเกิดในน้ำไอ้แล้วทำไมผมยังย่ออยู่นี่
มั่ว อ๋อ
อ้าว
กดมั่ว
ระเบิดอะ
เออคุณเบย์เขาออกมาเขาออกเข้ามาไม่ได้
เอ้าอย่าบอกนะว่าพวกกูต้องรี เบส
อ้าวเกมเลย
เอาเราเข้ามาดิเอาเข้ามามันก็โผล่ในน้ำ
ไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
มึงต้องไปพร้อมกันสิไม่ใช่ไปก่อนนี่
<laughs>
ที่แปดวันไหน
ก็ตัวอากาศโอ้ คุณเซฟ คุณเซฟ หยุด หน้าจอผมยังซ่าอยู่เลยคุณ
มันเลื่อนลงเรื่อยๆเหรอ
หน้าจอซ่าไม่หยุดเลย
อะไร
ช่วยด้วย
มันจะตายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมานึงอ๋อโอเคหายแล้วเอ้า
เออ
เอาหา
อ้าวหายเลย
เกิดไหนอ่ะ อ๋อโอเคเกิดนี่โอ้เยี่ยมเลย
อันนี้ฮะก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ครั้งแรกไม่มีการรีอะไรทั้งนั้นนะ
เฮ้ยกุญแจอะไรเนี่ยโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
โอ้ไม่เคยเห็นโอ้โหนี่ห้องอะไรครับเนี่ยโอ้ไปเลยไปเลยครับห้องอะไรไม่รู้เราไม่เคยเล่นมาก่อน
ห้องอะไร อ่ะ
เฮ้ยมันน่ากลัวจังเลยอะผมไม่เคย
น่ากลัว
จริงครับจริงโอ้ยน่าตัวอะไรไม่รู้
ได้ยินเสียง
โอ้โห
ครับน่ากลัวมากเลยลงลิฟต์ดีกว่าฮะ
อะไรไม่รู้ว่าโดนดูดครับโดนดูดอ่ะโดนดูด
อ๋ออ๋อฉันโดนดูดโอ้โอ้ผมไม่เคยโดนดูดมาก่อนเลยโอ้
จริงก็จริง
โดนดูด แปลก
แล้วใครมันจะเคยโดนดูดมาก่อนวะโอ้คุณเบสเนี่ยคุณเบสไปไหนครับเนี่ย
โห
ไม่รู้ครับเออน่าจะต้องฉีกขวานะครับเอ้ยอะไรอะผมลองไปกดดูดีกว่า
อันนี้ไม่เลยอันนี้ไม่รู้เลยไม่เคยเล่นมาก่อน
ประตูอะไรครับประตูอะไรไม่รู้ยังไม่รู้ประตูอะไร
ผมไม่รู้ว่าไม่รู้พูดไปงั้นนะครับเหมือนว่าตัวผมในอนาคตบอกให้พูดอะตรงนี้มีอะไรด้วยตรงนี้ไม่ได้ใส่รหัสอะคุณ
เออเลขอะไร
นี่อะไรไม่รู้เลยเพราะเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ใส่มั่วเมื่อกี้
โอเคเราไม่รู้จริงด้วย โอ้ไม่รู้เลยครับเนี่ยผมไม่เคยแบบ
เออกลัวครับเนี่ย
หน้าโนเคาน์เตอร์อยู่หน้ามีอะไรไหมครับเนี่ยโอ้อันนี้ห้องอะไรครับอะไรครับเนี่ยไม่เคยมาก่อน
ต้องไปตรงไหนนี้ ผมไม่กล้าเดินไปเลย โอ้โหตกใจเลยฮะ
อะไรอ่ะโอ้ตกใจอ่ะอันนี้มาครั้งแรกจริงๆนะแต่ผมไม่ตกใจ
ขวาซ้าย อุ้ยโรงแรมข้างหน้านี่โคตรโล่ง
โอ้ ได้ไปดิ
อันนี้ผมไม่รู้แล้ว
เออ
อะไรเปิดทุกห้องเลย
ตรงนี้มันเขียนว่า exit แสดงว่าเป็นทางออกสิใช่ไหมสงสัยทางเข้า ทุกคนนะ
เฮ้ยหายใจเหม็นไม่ชอบ
นี่ไง exit อ้าว
ต้องการกุญแจไม่เดินกลับแน่จริง
โอ้โหเหี้ยจริง
อะไรอะอะไรข้างหน้าสว่างสว่างเนี่ยเอาไอ้
ไม่เคยที่ไหน โทรศัพท์รับสาย
โมชิโมชิ อ๋อครับครับได้ครับ
แล้วตรงนั้น exit ของจริงคุณ
อ๋อครับ โอเคโอเค
แล้วก็นี่ไงกุญแจ
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะจองห้อง321ฮะ โอ้โห
ขากลับกูไม่ไปแน่เบสนำหน่อยห้องนี้เปิดห้องนี้ประตูเปิดแล้วไม่มีอะไรแน่นอนเปียโน
มาคิดไปเองไม่เป็นหรอ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเปียโนอีกแล้วประตูเปิดเอง
เอ้าเปิดไม่ได้เปิดได้เอาเปิดไม่ได้เอาเปิดได้เอาเปิดไม่ได้
นี่จะผีต้องร้อง ผีต้องร้องขอชีวิตอะแบบ เล่นหยุดเล่นเถอะอะไรประมาณนั้น
อุ้ยเหี้ยตัวอะไรวะสัตว์ ใจ
โอ้ผี ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นหน้าตัวเองมันโคตรน่ากลัวเลยนี่หว่า
เอา เอา
คือเล่นอะไรกันวะตรงนี้มาข้างบนนี่นะ แล้วตรงนี้มีอะไร
ออกต้องออกมาแล้วฮะต้องออกมาแล้วผีอะ
ตรงนี้มีของดี
ต้องออกมาแล้วต้องออกมาแล้ว
เปิดเลย โอ้เอาให้กูออกเถอะ
เออ
กูมีปัญหาอะไรกับประตูนักหนาวะ เปิด
เปิดคนเดียวเปิดคนเดียว
เออ River pick up อ้าว
อ้าว อ้าวอ้าวเฮีย
เอ้า
อ้าวอ้าว อ้าวงี้ก็ไปต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นป่ะที่เราต้องใส่ไอ้คันโยกอะ
ใช่ไงนี่ไม่ใช่ว่าขวาเป็นลิฟต์เหรอ
ไม่รู้
โอ๊ะ ทางนี้มี
เออถูกทางแล้วถูกทาง
jump scare แสดงว่าถูก
ถูกทางแล้วถูกทาง
ไงหายไปแล้วอย่าบอกว่าในท่อโอ้ไปเลยคุณผมไม่อยากโดนอูบุนตูอยู่ในท่อ
ได้ เฮ้ยแต่ผมเป็นคนที่กลัวที่แคบมากเลยนะเฮ้ยเสียงอะไรใครมันพึบพับพึบพับที่หน้าผมเนี่ย เอออะไรอะ สวัสดีครับ
จะทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะทำอะไร
เอ้า เอ้า จะมาหลอกคุณหรือเปล่า แล้ว
โอ้ยหนอนนั่งดูเลย
นั่งดูแล้วชอบตอนนั้นมากินอาหารอ๋อนี่อีก dimension นึงแล้วบอก เกลียดการที่มันลุมเปิดประตูมากเฮ้ยนี่มันทางตอนแรกนี่
เชีย เฮ้ยลันลันลัน
รัน เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
backroom เฮ้ยข้างหน้าเองลิฟต์อ่ะ
ช่วยผมด้วย เฮ้ย
น่ากลัวจัง
เอ้า
หมดแล้ว You were consumed.
อะไรอ่ะจบแล้วเหรอ